สวัสดีครับ พบกับผมช่างเปียกอีกแล้วครับผม มื้อนี้ผมสิมาอัปเดตรถอีแต๋นเข้าใหม่ครับผม สวยๆ เลยคันนี้ สภาพก็พอใช้ สีทำให้เรียบร้อยครับ สีทำให้เรียบร้อยครับ เบิ่งเอาเลยครับผม สีงาม เกียร์ดี เครื่องดี ไดก็มีนะนี่ นี่ ไดก็ได เห็นบ่นี่ ไดมี ไดปั่นไฟ อย่าลืมนะ ไดปั่นไฟมีเรียบร้อย กระจกก็ใส่ให้ใหม่ ไฟหมวดหมู่นี้ก็ใส่ให้ใหม่พี่น้อง บ่ต้องคิดยาก เจ้าเอาไปใช้เลย ไฟหมู่นี้มีเบิด เอาไปเลยพี่น้อง สีหยังก็งามเรียบร้อย สีหยังผมก็เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วครับผม บ่ต้องคิดยาก เอาเบิ่งคันซีแหน่ คันซีก็ดี คันซี รางซี แหนบสองชั้น เป็นแหนบสองชั้นเรียบร้อย ยางก็พอใช้ ดอกยางดีครับ ดอกยางดี เอาเบิ่งอ้อมด้านให้เพิ่นเลย มาเบิ่ง ไฟหยังก็มีครบเบิด ไฟท้ายก็มี ใส่ให้เรียบร้อย เอาไปใช้งานเลย พุ้น พื้นก็ปูพื้นอีก พื้นเรียบให้อย่างดีพร้อม ใส่ลงไป เจ้าสิใส่ไปไส ราคาพอฟัง บ่ต้องคิดยาก ราคาแค่นี้ เอาไปเลย เอานี่ เห็นบ่ ถ่ายเพิ่นเบิ่งดีๆ นี่ เอาถ่ายมา เอา เดี๋ยวสิขับให้เบิ่งบัดนี้ เดี๋ยวสิขับให้เบิ่งพี่น้อง ได้เบิ่งแล้วสิว่า พุ้นน่ะ โอ้ เสียงดีคือหยังนี่ตั๊ว เสียงดี ใส่ลงไปโลด ห้าเกียร์ รถสภาพดี คันสีงาม รถงามเลยคันนี้ เอาไปใส่เลยพี่น้อง ราคาถูก ราคา 47,000 เป็นได เอาไปอีกโลด 47,000 ข่อยบ่ขายแพงหรอก แค่นี้ละ 47,000 ส่งให้ 300 โลแรก พี่น้อง อย่าลืม ส่งให้ 300 โลแรก โทรมา ส่งไว บ่ต้องคิดยาก รถพร้อมใช้เลย เอาไปโลด อย่าลืม เบอร์โทร 0837193845 อย่าลืมแต่ยูทูบล่ะพี่น้อง ทางยูทูบ กดติดตามไว้ กดกระดิ่ง สิเห็นหน้าผม บอกเก่าๆ นี่ละ เว้าอยู่เนี่ย คุยดีปานหยัง พี่น้องก็สิมักตั๊ว ของถืกเด้ บ่ต้องมักผมก็ได้ มักของถืก พี่น้อง เอา พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อมา 47,000 ย้ำเด้อเนี่ย 47,000 ของถืก เอา พี่น้อง เอาแค่นี้นะครับผม สนใจโทรมาโลด สวัสดีครับ